สวัสดีพี่น้อง ทักทายกันเสาร์วันที่ 26 พฤศจิกายน ปี 65 พี่น้อง เดินทางเข้าป่าอีกคือเก่าพี่น้อง ก็สวัสดีทุกคนทุกท่านล่ะพี่น้อง ทั้งพี่น้องชาวไทย ชาวลาว ชาวต่างประเทศ หมายที่มามื้อนี้ก็ป่าหยังในเกต
ป่าบ้านโนนทองค่ะ
ป่าโนนทองคือเก่าพี่น้อง
สวัสดีค่ะ มาลุ้นนำยายเกดเด้อจ้า มื้อนี้มาป่าไม้โนนทองหม่องเมื่อวานนี่ล่ะค่ะ
อ่ะ ลุ้นนำกันพี่น้อง สิได้สิหมานเห็ดหยังมื้อนี้ พ้อแล้วบ่ยายเกด
พ้อละเนาะ เห็ดหลังสับ
แหกหมานด้วยเห็ด
แหกหมานสีแดง
เห็ดแดงส่ำพี่น้อง
แม่นจ้ะ
อ่ะ รอลุ้นนำกันพี่น้อง หลักๆ สิได้เห็ดหยังมื้อนี้ ส่วนผึ้งแดงครามมีอยู่เด้อพี่น้อง แต่บ่หลายดอก ออกบ่หลายคือหน้าเดือน 6 ปานใด ยายเกดผึ้งแดงคราม
เอา กำลังเว้าเนาะ
กำลังเว้านั่น ผึ้งแดงครามไหนนี่
ดอกแรกของมื้อ <laughs> โอ้ย มาใหญ่แท้
อ๋อ ดอกแรกของมื้อพี่น้อง เอาดินพี่น้อง
เสียงรถพี่น้องก็เจ้ามาไต่
เสียงรถบุนบั่นบุนบั่นเลยเนาะพี่น้อง อีกดอกหนึ่งพี่น้อง
จูมงามเนาะ
ทั้งจอมโพนยายเกด ทั้งจอมโพนพุ่น เกิดสูงคักเห็ดก็ได้ นี่
สูงปานนี้ยังเห็นอยู่ โอ้ย
อีกดอกหนึ่ง
โอ้ งามตัวละเนาะ
เห็ดเกิดจอมโพนยายเกด พุ่นมีแต่จูมเห็นบ่
เห็นอยู่ หลายดอกอยู่ตัวละพุ่น
มีแต่จูม
ทางพี้เด้อ จะไปทางใหม่
จูมขึ้นใหม่พี่น้อง ดอกใหญ่เขาเจ้าเอาไปก่อน น่ะ กำลังไหนบ่
ได้อยู่
มึงไงพี่น้อง เป็นสายเลย เห็ดหน้าขาว เห็ดขาวดิน
หาตัวนี้ก่อน มันค่อยเป็นน้ำเห็ดเผิงเนาะ
เห็ดเผิงค่อยตาม เอาหมานไว้ก่อน
เอาหมานไว้ก่อน <laughs> สไตล์
เอาหมานไว้ก่อน ค่อยตามหาเห็ดเผิง นี่ข้างหลัง
เป็นสายอีหลีตัวละเนาะ
แซ่บเบิดทุกเห็ดล่ะพี่น้อง เห็ดหน้านี่
บ่เบื่อเด้อจ้ะ เห็ดหน้านี่
มีแต่ดอกงามๆ แกงหวานพี่น้อง เห็ดหน้านี่ นะ สองยาวๆ เก็บเห็ดหน้าขาว เห็ดขาวดินล่ะพี่น้องก่อน พ้อเห็ดหยังเก็บเห็ดนั่นล่ะพี่น้อง
มาเห็ด
สิย่างผ่านเป็นเนาะ
แม่น
ดอกขาวๆงาม
ๆ งามอีหลีเห็ดป่านี่
เห็ดผึ้งเดี๋ยวค่อยตาม ฮะ พ้อกันยาวๆเด้อพี่น้องมื้อนี้
โอ้ย เครือ
ของเครือ
ของเครือ
อีกดอกหนึ่ง เครือเขืองเด้อนั่น
โอ้ย จะจุ่มเนาะ
เอา เช้าๆ อันที่หมานเห็ดหน้าขาวเห็ดขาวดินละพี่น้อง นี่
มันต้องหมานหลายเห็ดดอกมื้อนี้
เสียงคนฮ้องกันแซวเลยเนาะ
ทางมัน
โอ้ มีแต่เห็ด เป็นขาวๆเลยพี่น้อง เอาลุย
เลยเสียงคนขนาด
เสียงคนหลายแฮงมื้อนี้ ปล่อยคลิปแล้วเป็นจังซี่ พี่
โอ้ แม่นเบิดต้น เอาพี่ก่อน โอ้ มักแต่เห็ดงามเนาะ
ดอกงามเห็ดป่านี่
ดอกอวบดอกงาม
ดอกบ่นิ่มเนาะ
แม่น
หลายคักอยู่พี่น้อง เห็ดด่างขาว เห็ดขาวดินเป็นขาวๆเลย
เนาะ
พูด
สวัสดีเนาะ
เป็นหมู่เป็นหมู่อยู่พี่น้องพูด
นะ เห็ดตำเห็ดผึ้งแดงเป็นหมู่คือกันกับเห็ดขาวดินนี่เด้อ
เดี๋ยวกับหมาน เอาเห็ดขาวดินก่อนเฮา เบิ่งแน่พี่น้อง
โอ้ย พี่น้อง
เป็นขาวๆเลยปานดอกฝ้าย
ขนาดเลยบัดนี้
เอา
อยู่งามเนาะ ทางไหนก่อน ทางหลัง
นี่แม่นเบิด
ต้องตกลงกันก่อน เฮา <laughs> โอ้ยเนาะ
ว่ามันกล่องไปสักหนึ่ง คนเก็บไปสักหนึ่งแน่นอน
ต้องตกลงกันให้มันเรียบร้อย โอ้ย พี่น้อง
เป็นตาสะออนเลยพี่น้อง
ดอก
แม่นเบิดเอาโลดพี่
ขาเป็นขา
พี่ โค้งเลยยายเกด แม่พูด
ย่างพอดีเหยียบเด้น
โจมขึ้นใหม่ทั้งนั้นเลย เบิ่งแน่พี่น้องพูด
ตาเถอะอ่อนแฮง
สิบ่เก็บมาสิได้
โอ้ย บ่ได้แล้วเนาะ
เป็นขาวๆอยู่
เห็ดเด้นี่ ใส่อีก
พี่
อุ้ย
ไป เอาเป็นกล่องยาวๆเด้อพี่น้อง เป็นช็อตยาวๆ
นะ แนมือยายเกดให้ทันเด้อ
เก็บเห็ดดินไปก่อน เห็ดบดเห็ดลมอีกบ่โดนหรอกพี่น้อง
หนาวเด้มื้อนี้ อากาศเนาะ
อากาศหนาวลงมาเดี๋ยวก็เกิดเห็ดขอน
อุ้ย
เข้าท่าอยู่เด้อพี่น้อง เห็ดขาวดิน หลายอีหลี
นี่ละเอาไปแซ่บ
ผึ้งหว้าพี่น้องบาดนี้
พี่น้องเพิ่งบอกว่าเบิ่งเนี้ยพี่ขาแม่
ขาใหญ่ดีเนาะ
เป็นขาผู้เก็บ
ผึ้งหมกหว้าหรือว่าบางพื้นที่เพิ่นเอิ้นผึ้งแต่พี่น้อง บาดนี้
พี่น้องยายเกดว่ามันเป็นตะออกเฮ็ดเพิงแท้ว่ะ ปุ้ยขา
มีแต่ดอกนานาขาใหญ่ๆพี่น้องมึงเนี่ยปุ้ย
ปาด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 เฮ็ดหนานี่พี่น้อง เป็นตะออนซ่อนแต่ขาแม่อุ้ย
เขา ปุ้ยดอกงามแห้งพี่น้อง เอาท่าแห้งบาดนี้
บื้อ
เอา
พี่ทางล่างพี่อีกยัง
เบิดบ่ มีอีกบ่ทั้งนั้น
มีอยู่
เอาดอกยางงามพี่น้อง
อุ้ย ตาสะอ่อน
หาดีๆออกเป็นหมู่ใหญ่ได้เพิ่นนี่
หมูใหญ่ เดี๋ยว
แดงข้ามพี่น้องดอกยางงามบาดนี้
อุ้ย ทางนั้นก็เป็นเห็ดขาวดินเป็นโมเป็นโมอยู่
ขากนอกบานนี้เนาะ
คัก
เอาเส้นทางการเดินทางมันนี่กับปลานนท่องพี่น้องเป็นตะหมานอยู่ข้างนั้นยายเกด
สองดอก
แดงข้ามเนาะ
แม่นจ้า
เอาสองดอกงามๆพี่น้อง
โอ้ยมาแล้วมาแล้ว มองหันกับพ่อเฮ็ดเพิงอันนั่นเนาะเพิงหวา
ไอ้เพิ่งหวาวังหัน
เบิ่งแหน่ตาบัดนี้อ่างตาก่อน
เอา อ่างตาเด้อบาน
<laughs>
นั่นพี่น้องแวบเดียวพี่น้องเครื่องตาแล้ว เอาเป็นตะหมานแต่เช้าอยู่พี่น้องมันเดินทางมานี่กับบ่ได้หูไม้หูหมเด้อพี่น้อง อาศัยยางตำอย่างเดียวเนาะยายเกด <coughs> กับอาศัยประสบการณ์ การเคยเก็บล่ะพี่น้อง สังเกตปลา ตรงไหนเป็นตะเกิดกระตัดเบิง ก็พอเรื่อยมันเรื่อยอยู่พี่น้องเฮ็ดขาวดินนี่ว่ามันคักแห้ง
คักยังวะ
โอ้กลมเก็บกลมเก็บเลยยายเกด
<laughs>
นะมาเก็บเพชรน้ำยายเกดเด้อพี่น้องเลย
เกิดให้เก็บเก็บคักคัก
เอาพี่น้องยายเกดย่างเก็บอีกฝั่งหนึ่ง มึงเนี่ยพี่น้องมีแต่ดอกงามๆเฮ็ดหน้าขาว บางพื้นที่เพิ่นก็เอิ้นเฮ็ดข้าวแป้งเด้อพี่น้องแต่แถบบ้านผมนั่นถ้าเฮ็ดข้าวแป้งนี่สัมผัสมันสิเป็นแป้งติดมือ แต่ตัวนี้เป็นเห็ดหน้าขาวเห็ดขาวดินพี่น้อง พี่น้องเห็ดหลังซ้ำมีแต่งามบาดนี้
ป้า ดเป็นหมูเลยพี่น้อง
เป็นห่มเลยพี่น้อง
มึงเนี่ยมึงเนี่ยมึงเนี่ย
พี่ทั้งพี่เบิ่งแน่พี่น้องบาดนี้
<laughs>
เฮ้ยมีแต่จุ่มๆ
งามเนาะ อุ้ย
ถือว่าออกคักอยู่เนาะ
ออกคักออกคัก
พี่ดอกนึง
ขนาดปลาเขาบ่เคยได้นี่
อาศัยยางตำอย่างเดียวเด้อพี่น้อง พอปลาไม้นนท่องนี่บ่ค่อยได้มาบ่สันทัดปานใดพี่น้องคักแห้งเด้อพี่น้องบานี่ เฮ็ดหน้าขาวยังพี่คักแท้พุ่น
คักเพราะว่า
นี่ถูกเฮ็ดเลย เป็นหมู่เลยเนาะยายเกดปุ่นเป็นขาวๆอยู่พี่น้อง
โอ้ย
นี่ยายเกดดอกเนาะ
ปวดโพะยังวะ เฮ็ดอัน
ปุ่นจุ่มงามๆแดงหนากับเป็นหมู่
แดงหนากับเป็นหมู
แต่เห็ดเผิงบ่ทันเป็นหมู่พี่น้อง เห็ดหลังซ้ำพี่น้อง ส่วนเห็ดขาวดินหลายเด้อพี่น้อง
หลายคัดเอาเลย
ยายเกดคัดเลยตอนนี้ ดอกใหญ่ๆหนาๆพี่น้อง เห็ดขาวดินก็ได้ แดงครามพี่น้อง
มาแล้วพี่น้อง มาแล้ว
บ่เป็นหมู่แต่ว่าดอกใหญ่แฮงเนาะ ดอกงาม ดอกงามๆเลยพี่น้อง
โอ้ย พี่น้อง
เผิ้งขมิ้นพี่น้อง
ว้าย ออกเบิดทุกเห็ดเผิ้งเด้อพี่น้อง ออกบ่หลาย
พี่น้อง มองละดอกสองดอกเนาะ
สิเป็นหยังมันงาม
แต่ว่างามแฮงพี่น้อง การเดินทางมื้อนี้ก็ส่งไปตาเขาทาอยู่เด้อพี่น้อง
เต็มตาแล้ว
สิเต็มตาแล้วบ่ยายเกด
เต็มแล้ว
เพิ่นหมานเพิ่นม่วน อันหยังยายเกด
เผิ้งแดงผู้ใหญ่เหลี่ยม
แดงครามอีกบ่
แม่น
เอ้า หมุนป่าไปเจออีกแล้ว
หมุนย่าง
จักดอก
ดอกหนึ่ง
ดอกยางงามอยู่
งามเนาะ
เขาทาอยู่พี่น้อง ปลายเดือนพฤศจิกาปี 65 พี่น้อง
ทางสี่ให้ล้างซ้ำมันน่ะ
มีเห็ดเกิดในเก็บเสย แดงซ้ำบ่ทั้งนั้น
แม่น
ดอกยางงาม
งาม
เขาทาเนาะ
เขาทา เขาทา
อ่ะ รอลุ้นนำกันพี่น้องมื้อนี้ ส่งได้ส่งหมานอยู่ หมายบ่เคยกับหมานอยู่เด้อพี่น้อง อู้ คือเจ็บแท้เนอบาดนี่ แมงบ่งแปม แมงบ่งหานพี่น้อง ผู้แพ้พิษกับไข้ย้อนพุ่นเด้อนี่ แดงครามอีกแล้ว
อุ้ย
ขาเน่าเนาะ
เน่าค่ะ
ที่ดีเพิ่งเขาดงเมื่อวานนี่ น้องรัฐพลหมานอยู่ได ส่งไปโชว์ให้เบิ่งอยู่เมื่อวานนี่ ดอกยางสวยอีกแล้วยายเกด
เจละดอกกระสุดยอดเด้อ พอว่าเศร้านี่
เบิ่งแน่พี่น้องเจินเถินอยู่ยางงามเลย โอ้ย ยังยายเกดคือเป็นสันๆ
มาพี่ มาพี่ คนมา
คนมาพี่น้อง
โอ้ย
หน้านั่นสิเกิดหลายได้นี่เนาะ แล้วก็ตายายเกด
พี่ก็ตา
โอ้พี่น้อง สิหมานแดงครามเด้อพี่น้องบาดนี้ หมานสารพัดเห็ดเลยไปมาพี่น้อง
อุ้ย พี่น้อง ตาสะออนแท้
ผลการศึกษาป่ามื้อนี้ผ่านเนาะ
ผ่าน ผ่าน
หมานฮอดเห็ดพี่น้อง ยางงาม
อุ้ย ขาเป็นขาเลยพี่น้อง
หมานเห็ดเผิ้งแดงครามเด้อพี่น้องบาดนี้
แม่กระตาอ่างในจักบาท
นั่น ทั้งเห็ดหน้าขาว ทั้งเห็ดแดงคราม ข้างล่างนี่เป็นเห็ดเผิ้งหว้าล่ะพี่น้อง ถือว่าหมานอยู่พี่น้อง
สี่ห้าดอกเด้อพี่อีก
เกด จักดอกอยู่หั่นนั่น
นี่ค่ะ
เอาสองดอกงามๆพี่น้อง
เฮ้ย พี่อีก
พอเห็ดสั่นเลยเนาะ อู้ พุ่นดอกยางงามเลยพุ่น เอาเขาท่าอยู่พี่น้องมื้อนี้ เหยียบซะเนาะดอกหนึ่ง
เห็นอยู่
บ่ เฮ้ย พี่น้อง
แน่มากพี่น้องเอ้ย บ่เป็นหมู่นะแม่สิฟ้อน
มีแต่ดอกตุปูติปี แต่มันพอบ่เป็นหมู่ใหญ่เนาะ
มันบ่แม่นหนามันเฮาว่า
บ่แม่นหนามัน
เฮ้ยพี่น้อง
พี่น้องบ้านนี่ เข้าท่าแล้วเข้าท่าแล้ว
ปัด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 
อาศัยยางตำอย่างเดียวเด้อพี่น้องบ่ฮู้ไม้ กับประสบการณ์ล่ะพี่น้อง
มันเป็นตะออก
แน่เมืองมันเป็นตามีเห็ดผึ้งแดงคราม รอเบิงบ่ผิดหวังพี่น้องมีอีหลีก็มีบ่ยายเกต จักดอกทั้งนั้น
ดอกนึงบักเฮ้ยพี่น้องมันแล้วเด้อวันนี้
อย่างงาม อุ้ยสะออนดอกเห็ดพี่น้อง ถือใจคนเก็บคักบาดนี้ใส่ยายเกตเห็ด
ใจเดียว โอ้ยก็สิเต็มตาเลยเนาะ
โอ้ยหมานอยู่เด้อพี่น้องมื้อนี้เบิ่งแน่พุ่น
งานเฮ็ดเผิงเด้อมื้อนี้
ผึ้งแดงครามหมานหลายเติบอยู่มื้อนี้ เอา ลุ้นน้ำกันพี่น้องสิเต็มตายายเกตบ่
บ่เกินความสามารถเนาะ
<laughs> เพิ่นหมานเพิ่นคุย
อุ้ย
แดงส่ำพี่น้องดอกงามๆ
โอ้ยกลุ่มขาอยู่เนาะ
ดอกอวบดีเนาะยายเกตเฮ็ดฟังนี่
แมน
ผึ้งติ้วพี่น้องดอกงามๆบาดนี้
นั่น
เฮ้ย ผุนดอกนึง
โอ้ยเนาะ ขนาดคนขนาดนี้นี่ เห็ดเฮา
เห็นเฮาเนาะ
แมน
ออกเป็นแปลนคนก็บ่เห็น
อุ้ยเป็นหมู่เลยพี่น้อง
มีแต่จุ่มงามๆพี่น้อง
เห็ดเฮา
ผึ้งติ้วผึ้งติ้ว
พี่ เบ้ย
มีแต่จุ่มงามๆเนาะ
ขนาดสวยเด้นี่
เทิงโพนเทิงโพนเขาเจ้าบ่เห็น
กลับมา
มันสูงคือ
มันสูง
ตัวนี้ผึ้งเขากำพี่น้อง
เพิ่งเขากำพี่น้อง เขาเจ็บปอนประจักเนาะ
สองดอก เห็นบ่
แม่น
ผึ้งเขากำ
โอ้ยเพิ่งเขากำของแท้ที่ละ
ผึ้งเขาน้อยพี่น้อง สองดอก
เอาเบิ่งแมนบ่
แม่นอยู่ ดอกนึงผึ้งเขากำพี่น้องตัวนี้ งามดอกยางงามพี่น้อง้
เนาะเอ ย
เอามื้อนี้บ่คือมื้อวานเด้อพี่น้อง มานเฮ็ดผึ้งหลายเด้อพี่น้องมื้อนี้ มื้อวานหลักๆก็สิมานเฮ็ดดอกเฮ็ดรวมเนาะยายเกด
แม่นจ้า
มื้อนี้มานเฮ็ดผึ้งพี่น้องมื้อนี้ เฮ็ดดอกเฮ็ดรวมก็ได้คือกันหน้าขาวดอกงามๆหลายเนาะเฮ็ดหน้าขาวเนาะ
หลายหลาย พวกนี้ขาเป็นขาพี่น้อง
มักขา ดอกงามพี่น้องเฮ็ดป่านี่
ขาแม่เนาะ
แดงข้ามพี่น้องบ้านนี้
เขาทาเนาะ
ดอกนึง
เขาเอิ่นเฮ็ดคือกันเด่น
แดงข้ามขาสั่น ดอกนึง
เอ้ยว่าจำนานปลากับมันคือกันแล้วเว้ย
<laughs> ยางหัวหมัวตำเหลืออยู่ได้ละเนาะ
แมน
ที่เตรียมตาเด้อพี่น้องพูน โอ้ยหมานคักอยู่มื้อนี้ ยังจังบ่เอิ้นหมู่มาเกิดน้ำหลายๆแน่
เอิ่นบ่ได้
อยู่ดอกเดียว พี่น้องบรรยากาศปานหัวเดือนหกเด้อพี่น้องตอนนี้ หมดครึมมาแล้ว ธรรมชาติแปลกอีหลีพี่น้องปีนี้ พี่น้องเดินทางมาหอดรถ ที่เดินทางต่อกับบ่คือดอกพี่น้องไปตับมีฝนมาแห้ง กับเมื่อยน้ำละพี่น้อง เดินทางนำกันกับ 3-4 คนคือเก่าละพี่น้องมื้อนี้ เอาจังไดเฮากลับบ้านบ่
โอ้กลับแล้ว
เส้นทางการเดินทางมื้อนี้ก็มาหมายป่าโนนทองเด้อพี่น้องก็ถือว่าโชคดีโชคหมานอยู่ เป็นป่าที่บ่คุ้นเคยปานใด แต่ก็ย่างตามเอาเรื่อยเนาะยายเกด
แม่นจ้า
หมานจนได้พี่น้องนั่น
คนหมานเนาะ
คนหมาน เกือบเต็มตาเด้อพี่น้อง ก็สิเป็นเห็ดแดงครามเห็ดผึ้งหว้า เห็ดขาวดินเห็ดแดงหลังซ้ำเนาะ
แม่นจ้ะ
เห็ดดินเห็ดรวมทั่วไปล่ะพี่น้องส่วนตานี่เป็นเห็ดขาว ได้แกงใหญ่อยู่พี่น้อง เอา เห็ดนานี่ก็ซ้ำนี่ก็ถือว่าสุดยอดแล้วล่ะพี่น้องมันสุดยอดแล้ว ก็เป็นปลาบ่คุ้นเคยบ่ชำนาญนำอาศัยยางตำเบาบ่หูห่มหูไม้ กลับบ้านก่อนพี่น้องบ้านนี้ชื่นชอบวิดีโอจังไดก็ซอยเด้อพี่น้อง ซอยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆจากคนส่องป่า คนส่องป่าขอขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์พี่น้องทุกกำลังแรงใจทุกคอมเมนต์ทุกคำติชม เอาคอยรอลุ้นนำกันไหมพี่น้องกลับบ้านก่อนเอาหลายยายห่างบ่ได้ฝนกสิมาเอายายเกต
สวัสดีค่ะรอรุ่นน้ำยายเกดใหม่เด้อจ้ามื้ออื่น
นะ มื้ออื่นกสิมาไม้นี่ล่ะพี่น้องถ้าอยู่ดีไม่แห้งพอกันไหมมื้ออื่นพี่น้อง สำหรับคลิปนี้กลับบ้านก่อนพี่น้องขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์สวัสดีครับผม